สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ผมก็ได้ไปซื้อ ไมค์ เพื่อเอามาทำวิดีโอ ยี่ห้อ Saramonic เป็น Saramonic B4 และไอ้นี่นะ500 B4 เป็น Saramonic ข้างในมันก็ ที่เขาแถมมาให้ ที่เขา อันนี้ผมซื้อมา เป็นแบบสอง ไมค์เป็นแบบไมค์สองอัน แล้วก็เขา เวลาเราพูดสองคนเนี่ยติดคนละอันแต่เสียงเนี่ยไม่ ผมยังไม่ได้ต่อไมค์ใส่ กล้องนะครับผม อันนี้ เสียงนี่เสียงมาจากโทรศัพท์นะครับ วิธีใช้ก็ เราก็ เขาตัวนี้สองอัน เขาให้มา แล้วก็ มีไมค์เสียบ ถ้าเราเหน็บอย่างเงี้ย แต่ถ้าเราอยากจะแบบจะเสียบ เข้าไปอย่างนี้ แล้วก็มัน เอามาเหน็บแบบนี้ก็ได้ คือเขาให้ตัวไมค์มันมีอยู่ตัวนี้ แต่เห็นหลายๆท่านที่เคยใช้บอกว่าไมค์จากตรงนี้เสียงจะดีกว่า ไมค์มาจากตัวนี้ เดี๋ยวผมก็ยังไม่ได้ลอง เขาก็ให้แถมมาให้ สองชุด ในนี้ก็ตัวนี้จะเป็นตัวเสียบ กับโทรศัพท์ จะเป็นตัวจ่าย เดี๋ยวตัวนี้ตัวจ่ายนะตัวนี้ตัวรับเข้าโทรศัพท์ เราจะเสียบ นะ เนี่ย จะเสียบเข้าตรงที่ชาร์จ ไฟจะกระพริบ แต่นี่คือ โทรศัพท์เรารับรู้แล้วแล้วเขาก็จะมีเข็มตัวนี้ คือเสียบ เข้าไปในนี้ รูตัวนี้เนี่ย เหมือนให้มันจูนกันอะ เสียบ เข็มเสียบตัวนี้ให้ เหมือนกับว่าช่องสัญญาณรับกันอะ จะมีเข็มจะเสียบเข้าตรงรูนี้ <coughs> ตัวนี้ก็จะเสียบเข้า ตรงรูไมค์นี่ แน่นะรู้เสียบเข้าตรงไหนนะ ให้มัน connect กัน แล้วก็ตัวนี้จะเป็นที่ชาร์จ ตัวนี้เสียบเข้าไป ที่ชาร์จไฟ ตัวนี้ผมจะเปิดนะ ถ้า connect กันถ้าตัวนี้จะกระพริบใช่ไหม ตัวนี้กระพริบถ้าเราเปิดคือเปิดตัวนี้ เนี่ยคือจูนเขาหากันละตัวนี้จะไม่กระพริบแล้วนะนี่คือจูนละ ก็ตัวนี้คือเป็นระดับเสียง มันจะมี6ระดับ ระดับเสียงตัวนี้ จะ6ระดับ กดถ้ากดบวก กด1 2จะเป็น1ระดับ3 4จะเป็น2ระดับ5 6จะเป็น3ระดับกด2ครั้งคือ1ระดับอย่างเดี๋ยว จะลองผ่อน เนี่ยอันนี้คือผ่อนแล้วนะ เนี่ยอันนี้คือเสียงไม่มีเสียงแล้วผ่อน นี่คือ อันนี้ระดับ1นะ1 2 3 4นี่คือระดับ2 5 6นี่ครับผม6ระดับ ตัวนี้ก็ เหมือนกัน นี่คือไม่มีเสียงละ1 2 3 4 5 6นี่ครับ แต่เสียงนี่ผมยังไม่ต่อใส่โทรศัพท์นะครับอันนี้เสียงมาจากโทรศัพท์ เพราะว่าผม ซื้อรุ่นนี้มาผมซื้อรุ่นที่เสียบใส่ตูดโทรศัพท์มันจะมี หลายรุ่น Saramonic จะมีหลายรุ่นรุ่นเสียบใส่กล้องรุ่นเสียบใส่ โทรศัพท์ จะหัวจะไม่ จะต่างกันอันนี้ผมซื้อมาแบบเสียบ iPhone โดยเฉพาะเลยจะเสียบ iPhone ได้ อย่างเดียว จะเสียบคือ จะกระทัดรัดมากเวลาเราถ่ายเรา ใส่อะไรนะขาตั้งกล้องใช่ไหม อย่างเราใส่ขาตั้งกล้อง นี่มันจะแนบไปกับนี้เลย อันนี้นี่เราเชื่อมต่ออยู่นะครับผมถ้าพูดอย่างเงี้ยเสียงก็จะบันทึกจุดแต่ถ้าเราปิด ไฟจะกระพริบถ้าเราปิด เนี่ย ไฟมันจะกระพริบอยู่ตรงนี้ ถ้าเรา เดี๋ยวนะหน้าจอไอ้ เนี่ย จะกระพริบ ถ้าเราเปิด ไฟจะนิ่ง เนี่ยนี่คือคอนเน็กละ เนี่ยไฟจะไม่กระพริบ ถ้า เราถอดตัวนี้ตัวนี้ก็จะกระพริบเพราะ เนี่ย เดี๋ยวเราเสียบ ถ้าเราเคยต่อแล้วจะ คอนเน็กอัตโนมัติไฟมันจะไม่กระพริบ จะนิ่งเลย ดูนั้น ถ้าเราถอดเนี่ย มันจะกระพริบเลย จะนิ่ง เดี๋ยว คลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะ ทดลองให้ดูว่าเสียงเป็นยังไงแตกต่างกันไหมคลิปนี้ผมใช้ เสียงจาก กล้อง เดี๋ยวคลิปต่อไป ผมจะ มาเทสเสียงให้ดูว่าเสียง จะชัดไหมแล้วก็ จะไกลเท่าไหร่ไกลไหมเราจะเดินไปเราก็จะพูดหรือว่าเสียงจะ สัญญาณจะดีเท่าไหร่เพราะว่า ตัวนี้จะ 2.4 ไอ้ 2.4 ขึ้นความถี่ 2.4 กิกะเฮิรตซ์ คือเป็นอะไรที่ดีมากๆเลย สัญญาณความถี่ ก็ให้มา แต่ไมค์นี้ ก็ ใช้ได้นานอยู่นะครับ ใช้ได้หลายชั่วโมงเลยแต่ผมจะลองใช้ดู เพราะเขาเขียนในคู่มือว่า รุ่นจะใช้ได้กับ iPhone อย่างเดียว หัวจะทำมาโดยเฉพาะเลย เพราะเวลาเราจะทำคลิปทำอะไรเสียงมันจะเบา บางครั้งเสียงเบามากเลยนะ เลยต้องใช้ตัวนี้มาช่วยเสียงจะได้แบบชัดเจนเวลาเราตั้งกล้องไว้ตรงนี้ใช่ไหมเราจะเดินไปทำตรงนู้นแบบ ไม่ไกลเท่าไหร่เสียงมันก็จะเบาไปเรื่อยๆเสียงแต่ใช้ตัวนี้เดินไปตรงไหนนะเสียงก็ยังอยู่เหมือนเดิม ครับผม ก็เดี๋ยวคลิปต่อไป ผมก็จะ มาเทสเสียงให้ดู ว่าเสียงมันจะเป็นยังไง ว่าจะโอเคไหม ว่าจะชัดแจ๋วขนาดไหน ผมก็จะมาลองให้ดูครับผมก็ ลองใช้ไป บ้างแล้วล่ะ กับไอ อันเก่า ทีนี้ตัวรุ่นใหม่ก็ เบสเขาเรียกว่า ตัว <laughs> อันก็โอเคครับผมก็เพียงเท่านี้นะครับผม ก็ขอบคุณนะครับผมที่รับชม